ทักทายทักใจวันนี้มาคุยเรื่องใบพัดแต่งนะครับใบพัดแต่งเนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบแต่ส่วนมากเนี่ยใบพัดแต่งนะครับ ของเขาก็คือจะเป็นหลักๆเลยนะน้ำหนักเบานะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับและพวกใบพัดพวกนี้คือไม่ต้องถามนะครับเพราะมันเปลี่ยนแทนได้เลยทรงมันคล้ายเดิมนะครับแต่ว่าอยู่ที่วัสดุนะครับก็คือ เริ่มต้นด้วยใบพัดเดิมศูนย์แต่ไปทำสีทีนี้ต้องระวังนิดนึงมันมีแบบเอามาแล้วพ่นเลยกับ พ่นแล้วก็เคลือบถ้าพ่นแล้วเคลือบทนครับทนกว่าเยอะแต่ถ้าพ่นเลยมันก็มีก็จะราคาก็จะแบบ600-700 700-800นะครับแต่ทีนี้ถ้าพ่นแล้วเคลือบก็จะแพงหน่อยเป็น 2K ครับก็พันนิดๆนะครับข้ามมาก็จะเป็น Copper Monkey Copper Monkey เนี่ยเป็นวัสดุเป็นไนลอนไฟเบอร์ ไนลอนไฟเบอร์ก็คือเป็น น้ำหนักเบาอยู่แล้วทนทานนะครับแต่จะเนื้อจะคล้ายๆพลาสติก ABS แต่ว่าทนทานกว่าเยอะ นะครับราคาก็อยู่พันปลายมี6สี ส้มฟ้านะครับแดงชมพูเหลือง นะครับแล้วก็สี ดำนะ